อ่ะตอนนี้วางแผนน้องยังไงบ้างอนาคตน้องแบบหาโรงเรียนหรือยังหรืออะไรถึงขั้นนี้ไหมคะ
ผม
ตอนนี้เริ่มดูโรงเรียนเนาะ
ผมเริ่มดูแล้วครับแล้วโชคดีตรงที่
โอ้ น้องสองเดือน
สองเดือนเพราะว่าผมคิดแล้วว่าผมเห็นหลายๆคนอ่ะเวลาเขามีบ้านอยู่ไกลอ่ะซึ่งมันแล้วแต่ความคิดนะถือว่า
อืม
ผมทำบ้านบ้านหลังแรกและหลังแรกในชีวิตทำสวนทำสระว่ายน้ำไว้ให้น้องอยากให้น้องได้ใช้ facility เต็มที่ไม่อยากให้มันมันไกลมาก
คือไม่อยากให้เขาแบบออกจากบ้านตั้งแต่มืดแล้วก็กลับมามืดอย่างเงี้ย
ๆใช่แล้ววันนี้มันมีโรงเรียนใหม่ international เป็นแบบแบบสูตรแบบแบบอังกฤษเนาะใช่ไหมเขาจะมาเปิดใกล้บ้านมากเลยกะว่าที่รัก
เออ เอาใกล้บ้านหลักๆคือเราเลือก
เอาตรงนี้แหละ
เล็งเลย
เอาใกล้บ้านเลยเล็งเลยเอาใกล้
เลือกใกล้บ้าน
จองจองยังคะ
บ้านเลย เขาบอกเปิดสองหกครับเปิดสองหกครับ
อ๋อ
ใช่
ผมช่วยเดี๋ยวผม
ปีหน้าปีหน้า
ใส่หมวกช่วยลงเสาเข็มเลย
อ๋อเราจะเป็นรุ่นแรกของโรงเรียน
แน่นอนครับแน่นอนบุกเบิกเลย
ใช่ คิดไว้นะคะแต่ว่าแถวบางนาก็โรงเรียนก็โรงเรียนเยอะเดี๋ยวเราก็คงต้องไป
กะเลยแบบนั้น ใช่ครับ
visit visit แต่ละโรงเรียนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนรักผมเขาอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกเขาโตกว่านัดกันไว้ว่าเดี๋ยวอุ้มไปด้วยกันจะได้ฝากกันไปฝากกันกลับได้อะไรเงี้ย
นัดกันไว้นัดกันไว้ว่าไปโรงเรียนเดียวกัน
ถามพี่ถามพี่ตู่เรื่องพี่เลี้ยงหน่อยค่ะตอนนั้นเห็นกังวลเรื่องแบบการหาพี่เลี้ยงก็คือตอนนี้เราได้แบบ
ถูกปิ่นโตกันไป ครับ
ถูกใจ
คนที่แบบ
ได้ได้พี่เลี้ยงแล้วอะค่ะคือ
เออ
ถูกใจครับ
ค่อนข้างถูกใจถือว่าเราโชคดีมากก็คือหลักๆคือเรื่องความสะอาดแหละที่เราที่เราที่เรากังวลเนาะซึ่งเขาค่อนข้างแบบคือดูแลน้องดีมากแล้วก็สะอาดดั่งใจเรา
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือ
แต่ว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ก็ต้องมีการปรับ
ต้องมีการปรับอะครับผมว่า
กันอยู่แล้วว่าแบบ
เป็นธรรมดา
กับเอ่อเรื่องเวลงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือโอเค
เพราะเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดเวลาในทุกๆอย่างเนี้ยแต่พี่เลี้ยงเขาเขาจะชิวๆนิดนึงแต่ว่าแต่ข้อดีเขาเยอะมากคือ ลูกผมร้องให้ตายอ่ะส่งหาเขาแป๊บเดียวเงียบเลย
อ่า
แล้วมีวันหนึ่งผมขำมากเลย
เอาอยู่
วันนั้นวันที่ตู่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยอ่ะ แล้วแบบ
ละครเวทีหรือคอนเสิร์ต
เออละครเวทีไอ้ไม่ไม่ไปไปเธอเธอเธอไปดูวันนั้นไปดูคอนเสิร์ต
อืม
เสร็จแล้วผมอ่ะก็กลับมาจากจังหวัดผมก็อุ้มลูก พี่เลี้ยงเขาก็เอามาส่งให้ผมแล้วเขานอนบนหน้าอกพี่เลี้ยงอ่ะอกผู้หญิงก็นุ่มเนาะ
อ่า
นุ่มเสร็จพอมาถึงอกพ่อมันเป็นกล้ามไงก็กะโอ้ยรีบนอนบนเตียงเลยเอาผ้าปูแล้วลูกมาลงโอ้ยกอดเสร็จปุ๊บเข้าหัวหม่งก๊อกก๊อก
อืม
ก๊อกก๊อกแล้วมองนมมันเป็นแผ่นวะแล้วเคาะก๊อกก๊อกคราวนี้ร้องจากแล้วไม่หยุดเลย
อืม
เขาชอบไปอุ่นๆซอฟต์ๆ
อืม
ก็ส่งกลับไปหาพี่เลี้ยงแล้วก็เงียบเลย
อืม
พ่อก็เลยนั่งน้ำตาซึมแบบลูกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าลูกติดพี่เลี้ยงพ่อบอก
ก็แต่คือเขาเพราะห่างไปสองวันด้วยไงฮะเขาเขาไม่เจอหน้าก็แบบ
อ่าใช่ค่ะเขาไปทำงานต่างจังหวัดสองวันพอกลับมาแล้วเขาไม่คุ้นอ่ะ
ครับ ตอนนี้ถ้า
ใจแป้วเลยไหมตอนนั้น
มันก็ไม่แป้วรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะนมอยู่อยู่ในมือผม
อ๋อ
สุดท้ายพ่อก็ฟีดให้อยู่ดีกินซิลูกมองหน้าพ่อไว้
อ๋อแต่ก็ยัง
กลับมาอยู่จุดเดิม
ก็ยังเต็มที่กับงานกันอยู่ใช่ไหมคะเออ
เต็มที่ครับเต็มที่ก็ก็ตอนนี้ก็หลักๆก็เที่ยวฟินกินฉ่ำของของของไทยรัฐก็ออกจากจังหวัดเยอะมาก
อืม อืม
แต่พอเลิกเสร็จปุ๊บก็ก็รีบกลับมาเลี้ยงลูกเลยครับบางทีก็
เยอะมาก
บางทีก็ ออกจากบ้านตีสี่กลับมาถึงบ้านสี่ทุ่มอะไรเงี้ยก็ต้องมาเลี้ยงลูกก่อน
อืม
ได้สี่ห้านาที
แบบนั้น
มีลูกสาวนี่มาช่วยเติมเต็มความสุขให้ครอบครัว
ที่สุดในชีวิตผมเลย ที่สุดเลยผมไม่เคยคิดว่าการมีลูกมันจะดีขนาดนี้สำหรับผมถือว่าตอนที่ตอนที่ตู่ท้องเดือนเดือนแรกถือว่า ชีวิตเราจะเปลี่ยนเยอะขนาดไหนนะแต่พอมีวันนี้เนี่ยโอ้โหลูกเอ้ยเอาไปทุกอย่างเลยลูกไปได้หมดเลยอะไรเงี้ยมีความสุขมาก
เสร็จเลย
เสร็จเลยเสร็จเลยทุกอย่างเขาหมดเลยของเล่นทุกชิ้นของพ่อเป็นของลูกหมดเลย
ลูกอยากได้หรือเปล่า
แม่
รู้รู้อย่างนี้มีนานแล้วอะค่ะพี่
ลูกอยากได้สิ
รู้งี้ไม่นานแล้ว
รู้อย่างนี้มีนานแล้ว
รู้ยิ่ง ผมผมผมก็เพิ่งพร้อมนี่แหละฮะแต่พยายามสี่ปีแล้วไงฮะก็จะได้เข้ามา
พยายามอยู่
ค่ะ
พัฒนาบำรุงตัวเองสุดฤทธิ์อยู่
ค่ะ